เอาผมรับซาซาธรรมดารับฟูนะ ต้องหันไปทางรถยนต์บ้างเนี่ย
ยังไม่ได้กดเลยครับป๋า สวัสดีครับ Echo 24 Papa Papa Alpha จันทบุรี เชดโฟกิโลเทลริมาเทศบาลเมืองนครพนมครับ
เจโตหันบางตรงหน่อยครับ
ตรงแล้วครับ ตรงที่สุดตรงนี้นะ รับป๋าดีที่สุดวันนี้ QK 5 S มิเตอร์ 7 จากจันทบุรีถึงนครพนม
โอ้โหนครพนมมา5253เมกาเช้าเนี่ยเอ๊ะปกติมันเคยมาฟูนเนี่ยนะมันเป็นอย่างเงี้ย
ออกอากาศครึ่งเดียวครับป๋าครึ่งเดียว
ขออีกนิดนึงขออีกครึ่งนึง ถ้าอยากว่าทำไมเอามาเลย
อ้าว จัดเต็มครับ เต็มแม็ก เต็มแม็ก
ดีขึ้นแล้ว55แล้ว
ขอบคุณครับป๋า Echo 24 Papa Papa Alpha จันทบุรี เชโทกิโลโฮเทลริมานครพนม รับป๋าดีที่สุดคีย์ล่าสุดนี่เป็นสวิงนะ53ถึง57
เดี๋ยวผมกดช่วยได้
พอนี้ยังไม่ถึงครึ่งก๊อกถูกต้อง
อ่ะอันนี้รับได้สุดละโอ้โหเขาแน่นอนจริงๆเสียโต นครพนม ธาตุพนมโอ้โหแน่นอนจริงๆ
เปิดแล้วถูกต้อง เปิดรับสุดแล้วครับ
โอ้โห ขีดแดงดันไปครึ่งนึงแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย KSL Echo 24 PPA สวัสดีตอนเช้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ Echo 24 PPA ครับจันทบุรีครับโอ้จันทบุรีนครพนม
จันทบุรีถึงนครพนม QOK 5 S มิเตอร์ 9 บวก 60 dB ถึงฮานอยฮอยอันครับ
ก็ทะลุถึงฮานอยเลยนะ โอ้แน่นอนจริงๆ
เปิดรับแล้วครับ เปิดรับด้วยใจครับ เต็มสเกล
กดปึ้งไปมันดูดตึ๊บเข้ามาเลยนะเนี่ยโอ้ยสุดเลย
ถูกครับถูก กดปุ๊บของผมเด้งขึ้นมาที่ 7 แล้วครับ
แน่นอนจริงๆเนี่ยเอามาใส่แล้วมันโอ้มันได้ผลจริงๆเนาะ
ได้ครับได้ มาทั้งเสียงมาทั้งเอสจริงๆครับ มีอยู่จริงว่างั้น
แล้วมันใสกิ๊กเลยนะเนี่ยดูดเสียงใสมากเลย
ใช่ครับใช่ จะเป็นไดว่าหรือเป็น GRA ก็ได้ครับผมใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าขอให้มันดูดได้ก่อน
แน่นอนมากเลยโอ้โห โอ้ ตั้งแต่ได้มาไม่เคย